สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ The Best Friend Tarot 56 นะคะ วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเนาะ เราออกมาข้างนอกกันบ้างดีกว่านะคะ คลิปแรกทำอะไรดีอ่ะ เปิดข้อความที่เขาอยากบอกคุณก่อนเลยแล้วกัน เห็นไหมคะ โอเค น่าจะประมาณนี้เนาะ อ่ะ The Hangman มาเลยนะจ๊ะใบแรก สำหรับเนี่ยพี่หมอชอบมากนะ ตอนนี้ พี่หมอค่ะ คัดมาแค่ 5-6 สำรับนะคะ จริงๆก็ชอบทุกๆสำรับแหละ โอเค ได้ไพ่ครบแล้วนะคะ แต่ว่าเรามาดูกันซิว่าคำทำนายจะออกมาแบบไหนนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ พี่หมอมองว่าเหมือนตอนนี้ค่ะ ตัวเขาอะ น่าจะจำเป็นจะต้องนิ่ง หรือว่ามันมีการชะงักลงไปในความสัมพันธ์ก่อนนะคะ เพราะว่าไพ่ The Hangman มันขึ้นเห็นไหมคะว่ามัน คืออันเนี้ยมันมีปีกนะ คือนางฟ้านะ จะมาช่วยเขาถูกไหม แต่เขาอะผูกขาตัวเองเอาไว้เห็นปะ เหมือนปัญหามันมี แต่ว่าเชื่อไหมคะว่าเดี๋ยววันหนึ่งอะมันจะพบทางออก แล้วก็คำตอบนะคะ เหมือนตอนนี้เขาอยากให้คุณนะคะ Seven of Pentacles เหมือนอยากให้คุณอะ ไปทำอะไรให้กับตัวเองก่อน หรือว่าแบบอยากให้คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองก่อน ตัวเขาเองเนี่ยเหมือนเนี่ย The Hangman กับSeven of Pentacles เนี่ยค่ะ มันเหมือนเป็นการที่แบบว่า มันมีความคิดถึงแล้วมันมีความนึกถึงกันอยู่ แต่มันจะเป็นจะต้องนิ่งต้องเงียบต้องหยุดพักในความสัมพันธ์ลงก่อนนะคะ แต่เห็นไหมคะว่าคุณเองก็เป็นราชินีของเขานะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนในใจของเขาแน่นอนนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีความจำเป็นบางอย่างที่ทำให้ตัวเขายังทำอะไรมากไม่ได้ในความสัมพันธ์ แต่ความรู้สึกที่เขามีคือมันดีมากๆนะคะ ที่มีให้กับคุณเนาะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ Queen of Wands แล้วก็ King of Wands ออกมาด้วยกันเลย มันเหมือนเป็นคู่บุญคู่แบบคู่ชีวิต คู่รักคู่แบบ มันเป็นคู่ที่มันหนีจากกันไม่ได้อะเขามีความรู้สึกว่าคุณคือ เฮ้ยน้องมดเนี่ย คุณคือผู้หญิงของเขาอะ เห็นไหมคะว่า ตัวเขาเองอะ ก็เป็นคิงอะแล้วเขาก็มีควีนอย่างคุณอยู่ข้างๆเขาเห็นไหมคะ เขาเองเนี่ย Ace of Cup แต่ไพ่ใบเนี้ย Ace of Cup อันเนี้ยมันไม่ได้ให้ความรู้สึกว่า มันมีการเสียใจหรือมันมีอะไรนะคะ แต่หมายความว่าการหยุดพักหยุดนิ่งในความสัมพันธ์ การหยุดพักหยุดนิ่งในความสัมพันธ์นะคะ มันหมายความว่าแค่เดินออกมาชั่วคราว แต่ความรักเห็นไหมคะเนี่ย ความรักความคิดถึงความผูกพัน มีบ้านมีคุณกับเขาจูบกันอยู่ แล้วก็มีน้องหมี คือมันมีความอบอุ่นอบอวลอยู่ในเนี้ย มันจะเป็นจะต้องเดินออกจากกันมาชั่วคราวนะคะ และนี่ก็คือ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ชอบหรือว่าใช่ก็ฟังแล้วก็ติดตามกันไว้นะคะ ถ้าเกิดไม่ชอบยังไงก็ต้องขออภัยด้วย ก็อยากให้ทุกคนได้รับแต่พลังงานที่ดีๆนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ